ก็สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับ 12 สิงหานะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ ก็ของทหารพรานเรานะครับ มีกิจกรรมดีๆนะครับ ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ ก็ตามไปดูกันเลยนะครับ ว่าพวกเราจะมีกิจกรรมอะไรนะครับ ในวันแม่แห่งชาตินะครับ ไปเลยครับ ก็นะครับหลังเสร็จกิจกรรมนะครับ พัฒนาวัดนะครับจิตอาสาเมื่อตะกี้นะครับ ก็ ร่วมกับชาวบ้านนะครับ ก็มาตัดหญ้ามากวาดวัดกันนะครับ ก็วันแม่นะครับวันนี้ 12 สิงหานะครับ ก็ เสร็จจากภารกิจนะครับ ก็ ภารกิจรองนะครับ เดี๋ยว เอาอาหารนะครับไปให้น้องๆกันนะครับ ที่เดิมนะครับ น้องๆก็นอนอยู่ที่เดิมนะครับ มา มา มามา มา มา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  มา มาเร็วมา มา มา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  เร็วมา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  มากันแล้วนะครับมามามาเร็วมามา มาเร็วมา มา มามาได้เลยมามา เดี๋ยวนะ มาเร็วมา มา มา มาเร็วมามามา มาเร็วมามามา มา ก็น้องๆก็มารอกันแล้วนะครับ คือน้องๆจำผมได้นะครับ ผมเอามาให้ทุกครั้ง มาเลยวะ มากันแล้ว มากันแล้ว กินน้ำเนี่ย เดี๋ยวนะ มามาเร็วมา มา มากินตรงนี้มาเร็วมา มาเดี๋ยวมา นี่มาเร็ว มา มาเอากินตรงนี้กัน กินได้ กินได้มา มา กินได้มา มาได้มา ไปกินได้ไหม กิน กลัวเลย กินได้ ไม่ยากเหรอ ไป ก็เพื่อนลาวจ้ะ ก็กินด้วยนี่มา ก็เพื่อนลาว มาเลย เว้ย มากินนี่นะ กินได้ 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 ตรงนั้นนะ กินได้ กินนะ ก็นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจหลักทุกครั้งนะครับ ผมก็ไม่เคยลืมนะครับ ภารกิจรองนะครับ กับน้องๆ นะครับ ก็ผ่านมาทุกทีนะครับ ก็จะมาดูทุกทีนะครับ คือน้องๆ บางจุดบางส่วนนะครับ ก็คือพี่ๆ เขาก็ไม่ค่อยได้มานะครับ ก็คือได้กินบ้าง ไม่ได้กินบ้างนะครับ ก็เป็นห่วงทุกตัวนะครับ ที่ในวัดนะครับ ก็พยายามมาดูนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็มาดูทุกครั้งนะครับ ก็สงสารน้องๆ นะครับ ก็บางทีนะครับ พวกพี่ๆ ก็ออกไปทำงาน หรือว่าลากลับบ้านกันหมดนะครับ ก็ฝั่งโรงฉันฝั่งนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครได้มาดูนะครับ แต่น้องๆ ได้กินข้าวอยู่นะครับ ก็มีป้าแกอยู่นะครับ ป้าแกเอาข้าวให้กินอยู่นะครับ ย่อยเหรอ ไปกินเนี่ยไป ก็ตัวโตๆ นะครับ ไม่ค่อยจะกินนะครับ น่าจะรอให้ตัวเล็กๆ กินกันก่อนนะครับ กินเลย กินนะ เออ อย่าไปกิน กินนะ เออ เอา จ้า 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 เอาแล้ว จ้า อย่าไปร่ายเปื้อนนะ ได้ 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 อย่าไปร่ายเปื้อนเลย กินเหรอ กินนะ ก็ยังมีบางตัวนะครับ อยู่ข้างหน้านู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กินแล้วมามั้ง ฮะ มากิน ก็บางตัวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ไป ก็น้องก็กินข้าวกันแล้วด้วยนะครับ ป้าแกเอาข้าวให้แล้วเมื่อตอนเช้า กินนะ ก็บางตัวนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้เดินไปที่ผมให้ที่ตรงนู้นเมื่อตะกี้นะครับ ก็หลายตัวอยู่นะครับน้องๆ ไปแล้วนะ โอเคนะครับ ก็เสร็จภารกิจของเช้านี้นะครับ ไปแล้วนะ ไปไหมมึง ไป ก็ได้ทั้งงานได้ทั้งบุญนะครับ เด็ก ไปเด็ก ทำอะไร ทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรกัน ทำอะไรตรงนี้ ตั้งไว้ได้นะ ก็สวัสดีนะครับสวัสดีอีกครั้งนะครับก็หลังเสร็จกิจกรรมนะครับ ก็ทั้งกิจกรรมวันแม่นะครับแล้วก็ เอาอาหารไปน้องๆนะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทั้งงานได้ทั้งบุญเลยวันนี้นะครับ ก็12สิงหานะครับ ไอ พี่ๆเพื่อนๆนะครับบอกรักแม่กันแล้วยังนะครับก็ทำความดีอะไรเพื่อแม่บ้างแล้วยังนะครับ การบอกรักแม่นะครับของแต่ละคนนะครับมันก็แตกต่างกันนะครับ บางคนก็ ทำงานอยู่ไกลบ้านอะไรแบบนี้นะครับก็ วันแม่นะครับก็โทรหาแม่นะครับโทรคุยกับแม่ด้วยการบอกรักแม่อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าโอนตังให้แม่นะครับแต่ส่วนมากนะครับจะเป็นการโอนตังให้แม่มากกว่านะครับ คือ ยังมีนะครับ บางคนนะครับเที่ยวเขินเที่ยวอายอยู่นะครับคือ จะบอกรักแม่ตั้งทีนะครับก็ไม่กล้านะครับผมเชื่อนะครับบางคนนะครับ ตั้งแต่เล็กจนโตนะครับไม่เคยนะครับแม้แต่จะบอกรักแม่สักครั้งนะครับ คือบางคนผมเข้าใจนะครับก็คือบางคนมันอุปนิสัยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็คือเขินอายนะครับที่จะบอกรักพ่อรักแม่นะครับก็คือ จะบอกรักท่านทั้งทีนะครับคือไม่กล้านะครับก็นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับคนที่ไม่เคยทำอะไรเพื่อแม่ผมเชื่อนะครับยังมีนะครับคนที่เกิดมาตั้งชีวิตนะครับยังไม่เคยทำอะไรเพื่อแม่เลยนะครับ คือ ทำซะนะครับก็คืออย่ารอนะครับเพราะว่าเวลามันไม่เคยรอใคร นะครับ เวลามันเดินไปเรื่อยๆนะครับก็คือ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนะครับก็คืออยากจะทำอะไรเพื่อใครสักคนนะครับก็ให้รีบทำนะครับในการที่เราจะทำอะไรเพื่อแม่ สักทีนะครับ ก็ไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ถึงวันแม่หรอกครับ ก็คือวันไหนๆก็ทำได้นะครับก็คือ รักท่านให้ทุกวันนะครับก็คือรักท่านให้สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าโดยวิธีการใดๆก็ตามนะครับ ก็คือเหมือนผม นะครับก็คือ ผมอยู่บ้านสองคนแม่นะครับก็มีพี่อีกคนนึงนะครับแต่ว่าพี่ทำงานอยู่นอกบ้าน นะครับก็ผมก็เปรียบเสมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว นะครับก็ทุกอย่างในบ้านนะครับก็คือผมเป็นคนจัดการนะครับก็คือไม่ว่า เป็นอะไร ในบ้านนะครับค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนะครับก็คือผมเป็นคนดูแลนะครับรวมไปทั้งดูแลแม่ด้วยนะครับก็คือไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ถึงวันแม่ นะครับวันไหนๆนะครับเราก็ทำความดีเพื่อแม่ได้นะครับก็นะครับอยากให้ลูกๆทุกคนนะครับก็คือ อยากจะทำอะไรให้ท่านนะครับ ก็คือให้รีบทำนะครับ ตอนที่เรายังมีชีวิตกันอยู่นะครับ เพราะว่าเวลามันไม่เคยรอใครนะครับ ชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนนะครับ ถ้าวันหนึ่งวันใดนะครับ ก็คือไม่ได้เจอกันแล้วนะครับ ก็คือคุณจะไม่ได้มานั่งเสียใจอยู่นะครับ ก็นะครับผมคนหนึ่งนะครับ ผมไม่เสียใจนะครับ ก็คือทุกอย่างนะครับที่ผมอยากจะทำนะครับ ก็คือผมทำให้แม่ทุกอย่างนะครับ ถ้าว่าท่านยังทำงานหนักอยู่นะครับ ก็ให้ท่านเบาลงนะครับทำงานให้เบาลงนะครับ ก็ดูแลท่านให้มากขึ้นนะครับ ท่านอยากจะซื้ออะไรอยากจะกินอะไรนะครับ ส่วนผมนะครับ ผมไม่เคยขัดนะครับ ผมถามตลอดนะครับ ก็คือแม่อยากได้อะไรแม่อยากกินอยากทำอะไรนะครับ ผมให้ตังค์ตลอดเลยนะครับ ก็คือทำนะครับทำในตอนที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ ก็คือจะได้ไม่มานั่งเสียใจภายหลังนะครับ ก็ส่วนคนที่ไม่ได้กลับบ้านนะครับ เหมือนวันพ่อวันแม่อะไรแบบนี้นะครับ เหมือนทำงานอยู่ไกลบ้าน ก็คือไม่ได้กลับไปหาพ่อหาแม่หาครอบครัวนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก็คุณไม่ได้ทำความดีในแค่วันสำคัญวันพ่อวันแม่อย่างเดียวเองนะครับ ก็คือวันอื่นๆคุณก็ทำได้นะครับ ก็คือทำได้ทุกวันนะครับทำความดีให้พ่อให้แม่นะครับ ไม่ว่าโดยวิธีใดก็ตามนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมมีบทเพลงเพลงหนึ่งนะครับ คือจะมอบให้แม่นะครับ ก็คือมอบให้ลูกๆทุกคนนะครับ ก็อยากให้ฟังนะครับ ไม่ว่านะครับลูกจะทำอะไรผิดนะครับ เขาคนนี้ไม่เคยนะครับ แม้จะโกรธลูกสักครั้งนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่เราเรียกว่าแม่นะครับ
หยาดเหงื่อท่วมตัว ท่วมหัวโทรมกาย เหงื่อที่รินไหล คือแรงงานที่ทนทำกิน ส่งเจ้าเล่าเรียนให้ภาคเพียรให้ทุกทุกสิ่ง ถึงตัวจะกินไม่เคยอิ่มแต่ขอให้ลุงสบาย ทนหำของกายเหงื่อท่วมกายไม่เคยจะท้อ ถึงแดดจะเผาจะร้อนเพียงใดไม่เคยจะลา เก็บเงินค่าเทอมส่งเจ้าเรียนให้มีการศึกษา ค่าน้ำประปา รวมทั้งค่าไฟใกล้มาสิ้นเดือน ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแรงเลว คมเพื่อนเลวมั่วสุมเสมของมึนเมา สูบกัญชา ดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อทั้งลงแดง ช่างชงร้ายลุงชายทำตัวแรงเลว คมเพื่อนเลวมั่วสุมเสมของมึนเมา สูบกัญชาดมทั้งกาวทั้งกินเหล้า ทุรนทุรายใจแทบขาดเมื่อครั้งลงแดง หมดความหวังหมดพลังที่จะขวนขวาย ก่อนลุงชายน้ำตาไหลรอยแรงอ่อนล้า แทบสิ้นตัวสิ้นกำลังหมดความแข็งแกร่ง แม่สิ้นแรงเมื่อเจ้าสิ้นลมล้มไปต่อหน้า เจ้าจางไปแล้วใครเล่าใครจะอยู่กับแม่ ดังฝนหล่นพรำน้ำตาแม่ไหล แถมเป็นสายเลือน
ก็โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เอาภาพกิจกรรมดีๆนะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับมาให้ดูมาให้รับชมกัน นะครับ วันแม่ในแบบทหารพรานนะครับที่ชายแดนใต้ นะครับอย่าแคร์คนอื่นมากเกินไป จนลืมไปว่าครอบครัวก็สำคัญนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ